เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าตอนนี้ไข่พะโล้ของพี่เอ ศุภชัยเนี่ย fever ในประเทศไทยจริงๆค่ะแต่ว่าล่าสุดแม่ลีน่าจะออกมาฟาดเดือดอันนี้อาจจะกลับลำหรือเปล่าจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยววันนี้มาดามจะมา recap กันให้ฟังค่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับไข่พะโล้ของพี่เอ ศุภชัยนะคะต้องบอกเลยว่าตอนนี้ทางประเทศไทยเนี่ยอยากเกิดกินไข่พะโล้กันขึ้นมาทันทีค่ะเพราะว่าพี่เอ ศุภชัยนะคะได้มีการทำไข่พะโล้นะคะที่แรกก็เริ่มจากทำทานเองนะคะหลังจากนั้นดาราต่างๆหรือว่าชาวเน็ตเนี่ยก็อยากจะทานบ้างนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็ซึ่งมีดราม่าของพี่เอไปว่าอุ๊ยมันจะคุ้มหรือเปล่าเพราะว่าพี่เอขายไข่พะโล้เนี่ยในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทอีกบาทเดียวก็จะห้าร้อยค่ะงานนี้นะคะทำเอาตัวแม่อย่างคุณแม่ลีน่าจังนะคะก็ได้ออกมาวีนอย่างที่ทุกคนได้เห็นตามชาวเน็ตกันไปเลยค่ะออกมาวีนอุ๊ยฉันไม่กินไข่พะโล้ของพี่เอหรอกเพราะว่าราคาแพงฉันซื้อมาทำเองคุ้มกว่าแล้วก็ก่อนหน้านี้นะคะก็ได้มีนางเอกซุปตาเบอร์หนึ่งของประเทศไทยนั่นก็คือพี่อั้มพัชราภานะคะได้ไปช่วยพี่เอ ศุภชัยเนี่ยทำไข่พะโล้ได้นั่นก็คือในการปอกไข่แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นน้องอแมนด้านะคะนางงามมิสยูนิเวิร์สของประเทศไทยแล้วก็มาด้วยคุณอั้มนะคะช่วยกันปอกไข่พะโล้กับพี่เอนะคะแต่ในคลิปค่ะคุณอั้มพัชราภานะคะก็ได้มีการเล่นกับน้องหมาต้องบอกก่อนเลยว่าน้องหมาหรือน้องสุนัขเนี่ยพี่อั้มเนี่ยแม่อั้มของเราเนี่ยชอบมากๆนะคะงานนี้นะคะลีน่าจังก็เลยถึงฟาดเดือดกันเลยค่ะว่าฉันไม่มีวันทางกินไข่พะโล้ของพี่เอแน่นอนซึ่งก่อนอื่นก็บอกเลยนะคะว่าแพงเกินจะซื้อมาทำเองก็ได้นะคะแต่พอเห็นภาพคุณอ้ำเนี่ยไปช่วยพี่เอปอกไข่แล้วก็มีการจับน้องหมาเกิดขึ้นเมลีน่าจังก็ได้มีการไลฟ์สดแล้วก็บอกว่าอุ๊ยไม่กินหรอกสกปรกนะคะเพราะว่ามีการจับน้องหมาเสร็จปั๊บแล้วก็มาปอกไข่อย่างนี้เนี่ยความสะอาดอยู่ที่ไหนค่ะแต่แล้วค่ะล่าสุดที่ทุกคนเห็นแม่ลีน่าจังทานไข่พะโล้ของพี่เอ ศุภชัยนะคะแต่ก็มีวายเกิดดราม่าค่ะเพราะว่าในระหว่างที่ทานไข่พะโล้นั่นเองนะคะไรเดอร์บอกว่าอุ๊ยฉันขอหน่อยได้ไหมค่าส่งนู่นนั่นนี่แม่ลีน่าจังก็พูดฟาดกลับไปหาไรเดอร์แลเลยค่ะว่าฉันไม่ได้สั่งพี่เอส่งมาให้ก็กลับไปเอาที่พี่เอนะคะแล้วก็แม่ลีน่าจังเนี่ยมีการโหทานไข่พะโล้พี่เอให้ดูแล้วก็ชื่นชมไข่พะโล้ว่าอร่อยมากๆนะคะโอ้โหเข้มข้นไปหมดไม่ว่าจะเป็นไข่ก็ดีหมูก็ดีน้ำก็ดีซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เนี่ยแม่ลีน่าจังบอกว่าอุ๊ยไข่พะโล้มันแพงฉันไม่กินหรอกฉันไม่กินเด็ดขาดนะคะแล้วก็กลับมานะคะแม่ลีน่าจังก็มากินอย่างอร่อยเมามันเลยนะคะทำให้ชาวเน็ตได้เอะใจว่าสรุปจะกินจะไม่กินเพราะว่ามันแพงหรือว่าไม่สะอาดนะคะแต่ว่าถ้าใครเห็นภาพแม่ลีน่าจังกินไข่พะโล้ของพี่เอนะคะบอกเลยว่าโหกลืนน้ำลายกันสุดๆค่ะคุณผู้ชมค่ะงานนี้นะคะบ๊ะจ่างมีการโทรสัมภาษณ์ค่ะถามแม่ลีน่าจังนะคะว่าเอาแม่ไหนบอกว่าไม่กินไข่พะโล้พี่เอแล้วภาพล่าสุดยังไงเพราะว่าเช้านี้ก็มีการถามไปฟังกันเลยค่ะ
กลับกันเพราะว่ามันอร่อย
อ๋อ
อดใจไม่ไหวก็วันนั้นก็เอามาให้กินแล้วก็แล้วก็ฉันน่ ลืมไอ้เขาลืมจ่ายค่ารถแล้วคนมาเก็บแล้วฉันก็บอกมันก็ไปเก็บกับพี่เอเนี่ยแล้วคนก็มาลุมด่าฉันน่ะเกือบแสนคนหลายๆช่องอ่ะ
ใช่แล้วเขา
ลงทีวีพูคนดูเกือบสองล้านแต่ด่าฉันหนึ่งหมื่นคนน่ะ
แล้วคนก็งงว่าก่อนหน้านี้แม่บอกว่าไม่กินหรอกไข่พะโล้พี่เออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่อ้ำจับหมาด้วย
แล้วมันอร่อยอดใจไม่ไหวไงวันนี้กินอีก
อืม เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะและล่าสุดนะคะแม่ลีน่าจังก็ติดต่อมานะคะบอกว่าโอเคลูกอยากกินไข่พะโล้พี่เอไหมเพราะว่าพี่เอจะส่งมาให้เยอะมากเลยนะคะก็จะส่งมาให้กับอาจารย์กินที่มาดามเม้าท์นะคะจะเป็นยังไงนั้นนะคะบอกเลยว่าต้องรอดูต่อไปนะคะว่าแม่ลีน่าจังเนี่ยจะกินไข่พะโล้พี่เอเนี่ยซ้ำสองหรือเปล่าหรือจะมีการออกมาไลฟ์พูดคุยอะไรหรือเปล่านะคะสำหรับวันนี้ Madame Recap ต้องลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ